วันนี้เราก็มาเที่ยวที่แก่งบัวคำนะครับ พาเที่ยวครับวันนี้ไม่ได้ รีวิวของตามสวนนะครับ นี่ก็ มาฮอดแล้วครับแก่งบัวคำ บ้งบ้งพักน่าจะเป็น บ้องพักนะครับที่พัก นั่งแค่แช่น้ำริมแก่งไปดูกันครับ ตรงนี้ผมก็ผ่านบ่อยครับเพิ่งมีโอกาสได้แวะเป็นครั้งแรกนะครับ จะมีอะไรบ้างแต่ตอนนี้น้ำเหมือนจะเป็นน้ำสีแดงนะครับ น้ำแดง แก่ง น้ำใสนี่น่าจะสวยมากตรงนี้ก็เป็นซุ้มดอกไม้ด้วย นี่ก็เป็นเจ้าแม่สบายทองนะครับไหว้ก่อน สะพานข้ามแก่ง พามารีวิวครับ มีอะไร ตรงนี้ถ้าดอกไม้ขึ้นสวยๆนะก็จะสวยมากครับเป็นซุ้มเป็นซุ้ม เหมาะพาผู้สาวมาเที่ยวมากเลย เต็มแก่ง วิวดีครับ ครับ นี่ก็ห่างจากบ้านที่ผมอยู่ก็ประมาณ สี่ห้า กิโลได้ มีเรือของชาวบ้านอยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวอ้อมอ้อมไปดูฝั่งนั้น แก่งนี้เขาก็สามารถหาปลาได้ครับใช้เบ็ดหาได้แต่ใช้อุปกรณ์ที่ อย่างลงตะข่ายอะไรนี้ไม่ได้นะครับผิดกฎหมายว่างั้นนะครับ จากที่เคยสอบถามชาวบ้านแถวนี้ดู แก่งบัวคำนี้ก็มาในช่วงโควิดครับปิดหน้าปิดตากันมาครับเหมือนโจรกันเลยทีเดียว ครับ แก่งบัวคำนะครับ ผมก็มาถึงแล้ว แว้นมอไซค์มาครับร้อนจัดครับตอนนี้ฝนไม่ค่อยตก ดูที่แก่งกันสวยไหมครับ วิววิวดีอยู่ ถ้าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนด้วยน้ำก็เลยแดงครับอ่าหน้าปกติก็น่าจะสวยกว่านี้ ชาวบ้านอยู่แถวนี้ดีเลย ต้นไม้อะไรก็มีน้ำใจขึ้นมาลดได้ครับตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินลงไป นี่ก็จะมีแคร่นะครับร้านขายของก็อยู่ข้างหน้ามีร้านส่งร้านนี่ งั้นก็ห่อมากินเอา นี่ก็ไม่มีเสียค่าเข้าแล้วเข้าฟรี บ้านอยู่ใกล้ๆนี่โอ้สุดยอดเลยผมเนี่ยลงเล่นทุกวันเลยเป็นไง ถ้ามาหน้าปกติน้ำจะใสกว่านี้น่าเล่นครับ แต่ตอนนี้ช่วงหน้าฝน ฝนตกพัดน้ำโคลนน้ำอะไรโอ้มีหน่อไม้ด้วยครับ หน่อไม้ ตรงนั้นหน่อใหญ่เลยน่าจะ หน่อไม้ใหญ่ครับ ธรรมชาติสวยงามครับ วิวดีครับ เดี๋ยวช่วงน้ำใสๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกรอบนะคงต้องได้ลงเล่นกันสักครั้งแหละ แถวนี้เขาก็ปลูกต้นอันนี้ไว้เยอะครับดอกไม้อันนี้คงสวยงามผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรดอกอะไร สวยอยู่ ก็จะไหลลงไปเรื่อยๆ ที่บนเขาที่ผมถ่ายให้ดูตอนนั้นนะครับที่บนไร่ครับมันก็จะเป็นแก่งอันนี้แหละมันไหลผ่านไปนะครับ แก่งบัวคำ อยู่อำเภอ ชาติตระการนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตำบลอะไรครับตำบลสวนเมี่ยงนะครับ นี่ลูกอะไรไม่รู้ นี่เขาน่าจะเรียกว่าลูกอะไรวะ มะเดื่อหรือเปล่าครับใช่มะเดื่อป่าเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่อะผมก็ไม่ แน่ใจเหมือนกัน ก็ เดาๆมั่วๆไป เขตปลอดขยะ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับของบริเวณละแวกแถวนี้นะครับ งามเด็ดทีเดียวเชียวกัน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนมาเล่นเท่าไหร่ ช่วงค่ำๆนะครับ สี่ห้าโมงเย็นเนี่ยมีคนมาเยอะ บ่าวสาวอะไรครับมานั่ง ตามศาลาเลี้ยมขอบตะลิงจีบกันอะไรเงี้ย วิวดีครับ